สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระ สองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับผมนะ ก็ นะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องนะครับเป็นตะกรุดนี่นะครับ ตะกรุดหนังควายเผือกนะพี่นี่นะครับหลวงพ่อหม่นวัดคลอง12นะครับเนาะ ดูนะครับเนาะ มีลงรักเก่านะเห็นไหมครับนะครับลงรักเก่าคลาสสิกดีนะพวกนี้นะเห็นไหมครับ นี่นะครับเก่าๆเดิมๆกันเลยนะครับเนาะหลวงพ่อหม่นวัดคลอง12นะครับท่านเป็นเกจิยุคเก่านะครับเนาะท่านมรณภาพปี2473นะครับก่อนอินโดจีนนะครับพี่ นะครับดูข้างหลังท่านนะครับเนาะ ก็ต้องดูให้เก่าถึงยุคนะเห็นไหมครับดูรักนะครับนะแห้งๆเนี่ยมีหลุดร่อนเห็นไหมครับ แล้วก็เนื้อหนังควายเผือกนะครับเดิมๆนะครับจะเป็นสีอย่างเงี้ยนะครับเนาะที่รักหลุดร่อนนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ คือการลงรักก็คือการรักษาสภาพแล้วก็การหวงแหนของเครื่องรางชิ้นนั้นๆนะพี่นะมันเป็นความคลาสสิกอีกอย่างหนึ่งที่ คน นิยมเครื่องรางนะครับใช้ดูนะครับผมนะ ครับก็นะครับ เนี่ยหนังควายเผือกเป็นของทนสิทธิ์อีกอย่างนึงนะครับผมนะเป็นหนังควายเผือกด้วยแล้วก็ต้องโดนฟ้าผ่าตายด้วยนะครับเนาะ เป็นของทนสิทธิ์คือของอาถรรพ์นะนี่นะของอาถรรพ์มีฤทธิ์ในตัวนะครับท่านหลวงพ่อหม่นท่านก็เลยเอามาทำตะกรุดนะครับแล้วก็มาสร้างพระด้วยนะครับสร้างพระสร้างอะไรตามความไอ้นี่ของท่านนะพี่นะเนาะ นะครับ เพราะนะครับ เป็นของ เหมือนของทนสิทธิ์นะครับของอาถรรพ์นะพี่นะเพราะเครื่องรางนะพี่นะเครื่องรางใครๆก็รู้ว่าต้องสร้างจากวัสดุอาถรรพ์ถูกไหมครับเห็นไหมครับ ผ้าห่อศพอย่างเงี้ยนะครับเนาะผ้าเชือกมัตตาสังอะไรอย่างนี้นะนี่เห็นไหมครับ เนาะมันก็เป็นของทนสิทธิ์ของมีฤทธิ์ในตัวนะครับที่ เกจิยุคเก่าท่านเอามานิยม สร้างเป็นเครื่องรางนะครับผมนะ ก็นะครับเมื่อวานก็ลืมนะครับต้องสวัสดีวันแห่งความรักย้อนหลังนะครับวันวาเลนไทน์นะครับเนาะก็เมื่อวานผม ไม่มีงานวิ่งนะครับผมก็เลยไป แวะเวียนหา พวกกันนะครับก็เลยได้ชิ้นนี้มานะครับผมนะที่เอามาทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ได้รับชมด้วยกันวันนี้นะครับผมนี่ นะครับเนาะก็เช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่นหานะครับผม นะครับอึ๊บ ก็นี่นะวันนี้นะนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับนี่ ตะกรุดหนังควายเผือกท่านนะครับแล้วก็เห็นไหมครับนี่ จะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะ นี่นะ ตะกรุดหนังควายเผือกนะครับเนาะ เอาไปดูหน่อยก็ได้ครับ กดยังไง นี่นะครับ หลวงพ่อหม่นวัดคลอง12นะครับก็ ดูแค่ เนาะเนื้อหานะครับปึ๊บ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับก็มีทั้งเปลือยนะนี่นะเปลือยที่ไม่ได้ถักนะครับเนาะ นี่นะครับก็มาอย่างนี้แล้วก็มีทั้งถักเชือกนะครับถักเชือกลงรักนะครับเนาะเพราะการถักเชือกพวกนี้นะพวกนี้ส่วนมากพระท่านเกจิท่านไม่ได้ทำนะครับเนาะ คนได้มาเขาก็มีคนถักนะครับ ถักก็หน้าวัดข้างวัดนั่นแหละนะครับถักแล้วก็ลงรักอะไรก็นะครับมันก็มีหลายอย่างนะครับเนาะ ของท่านนะครับจะมีทั้งนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับนะก็มีถักเชือกนะครับเนาะ แล้วก็มีเปลือยๆนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยว นี่นะครับผมนะท่านนะครับท่าน ไม่ได้สร้างแต่ตะกรุดนะครับท่านสร้างพระก็มีนะครับพระสมเด็จหนังควายเผือกนะเห็นไหมครับ ท่านก็เอามาสร้างพระด้วยนะครับด้วยวัสดุ อาถรรพ์นะครับของท่านนะนี่นะสูตรของท่านนะครับผมนะ คือ หลวงพ่อหม่นเนี่ยนะครับเนาะของท่านเนี่ยนะครับ ของท่านนี่จะขึ้นชื่อเรื่อง อยู่ยงคงกระพันนะพี่นะครับหนังเหนียวนะครับ คงกระพันชาตรีนะของท่านนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยว ก็ก่อนจะลงกล้องนะครับเนาะ ก็วัตถุมงคลนะครับที่สร้างจาก ไปไหนแล้ว นะครับสร้างจากหนังควายเผือกนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกรุดหรือ พระสมเด็จหนังควายเผือกแล้วนั้นนะครับ ก็หลวงพ่อหม่นนะครับแห่งวัดพญาปาหรือวัดคลอง12นะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับเนาะ ตะกรุดและสมเด็จของท่านนะครับ นะจะมีพุทธคุณสูงล้ำนะครับเรื่องนะครับอยู่ยงคงกระพันนะครับ คือประสบการณ์มากมายนะพี่นะก็คือมีประสบการณ์ที่ว่าแบบไล่ยิงกันในแถวปทุมนะครับแล้วก็ยิงไม่เข้าเพราะมี นี่นะครับ มีหนังควายเผือกของท่านนี่แหละครับเนาะ นะครับคือ ตามตำรานะครับจะต้องเป็นหนังควายเผือกที่โดนฟ้าผ่าตายนะครับเนาะ ซึ่งมีอิทธิคุณความอาถรรพ์นะครับความพิเศษอยู่ในตนเองนะครับที่ ท่านเอามา สร้างนะครับผม ก็มาลงกล้องนะเพื่อนพี่นะครับ นี่ ดูนะครับ ก็ดูปึ๊บ ความเก่ากันก่อนนะครับเนาะแล้วก็ดูธรรมชาติอย่างหนึ่งก็รักนะพี่นะรักลงรักเก่านะครับคลาสสิกดีนะครับผม เห็นไหมครับนะดูความแห้งความกังนะครับนะ เนี่ยนะครับของหนังควายเผือกนะครับเนาะแล้วดูรักคุณพี่รักเก่าไหมครับนะ หลุดเป็น curve เป็น curve แล้วนะครับเห็นไหมครับ เห็นรักหลุดเป็น curve อย่างนี้ก็เหมือนแบบรักที่อยู่ในสมเด็จเก่าๆนะครับเห็นไหมครับ เนาะ ท่านเป็นเกจิยุคเก่านะครับ2473นะครับผม นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่ค่อยๆดูนะพี่นะความแห้งแล้วก็ความแห้งของ หนังควายเผือกนะครับแล้วก็ความแห้งของรักนะครับ นี่นะครับ นี่หนังควายเผือกเขาจะไม่ดำนะเห็นไหมครับเขาจะออกนะเผือกนะ เนื้อในเขานะครับดูนะครับผม นี่นะครับ นี่ดูความเก่านะครับผม นี่ดูรักนะครับ เขาหลุดล่อนตามกาลเวลานะพี่นะรักเนาะนะครับเพราะเขาใช้ไปเปื่อยไงครับนะ ตรงไหนสีก็หลุดนะครับตรงไหนที่ไม่โดนไอ้นี่มากที่ยังไม่โดนกระทบมากก็ยังพอมีอยู่นะครับเนาะเห็นไหมครับ นี่นะครับ การลงรักนะครับก็เหมือน การหวงแหนการเทิดทูนการบูชาของสิ่งนั้นนะพี่นะครับ ที่เขาจะเอาพระไปลงรักกันนะครับรักษาสภาพต่างๆนะครับก็คือการหวงแหนนั่นเองนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับเราทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันก็ต้องมี กฎไตรลักษณ์นะครับเนาะตั้งอยู่นะครับ เกิดมาตั้งอยู่ดับไปนะครับมันก็ธรรมดานะพี่นะครับ มันไม่มีอะไรอยู่ยงคงกระพันถึงจะลงรักนะครับมันก็รักษาได้จริงแต่มันก็นะมันก็ต้องมีการหลุดร่อนตามกาลเวลานะครับ แล้วก็ดูรักเห็นไหมครับนะเนี่ยรักเก่าเขาจะออกมันๆอย่างนี้นะพี่นะเห็นไหมครับ นะ เขาจะไม่แห้งเห็นไหมครับนะขนาดเขาหลุดร่อนนะครับนะเพราะเขาเป็น หนังสัตว์ไงครับนะครับมันก็ต้องมีการหดตัวนะครับเห็นไหมครับมันก็ต้องมีการหลุดร่อนนะครับเนาะนะครับแต่มันก็ต้องรักมันก็ต้องมันเห็นไหมครับ นี่นะครับผมนะเนี่ยรักเก่าดีนะครับ นี่ นี่นะครับผมนะ ดูนะครับนะหนังควายเผือกนะครับเห็นไหมครับ จอกดอนๆนะคุณพี่นะครับ นี่นะครับ นี่ดูรักอีกทีนะครับเห็นไหมครับนะ ธรรมชาติของรักนะครับมันจะไม่แห้งนะคุณพี่นะ แห้งอบแห้งนะไม่ใช่นะพี่นะแห้งอบแห้งนะมัน ไปทางงานแบบ ทางงานน่ากลัวนะคุณพี่นะอ่ะเห็นไหมครับนะ เนี่ยขนาดเขาหลุดร่อนนะครับเขายังมันเลยไหมครับนะ เนี่ยนะครับ นี่นะครับผม นี่เห็นไหมครับจะมันนะพี่นะเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับมันก็หลุดนะครับก็หลุดร่อนนะครับมันจะเป็นมันนะครับมันจะไม่แห้งนะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกที นะครับใกล้มือพอดีนะครับเนาะรักแบบรักสนามนะพี่นะมันจะแห้งนะครับ มันจะแห้งเพื่อทำอะไรเพื่อหลอกตาเราว่าเก่าไงครับเห็นไหมครับอันเนี้ย รักสนามนะครับที่ผมโดนมาสมัยนู้นนานแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ เนี่ยมันจะแห้งนะพี่นะครับมันจะแห้งเลยนะครับคืออบเร่งปฏิกิริยาให้มันแห้งนะครับเหมือน อบรีดน้ำมันออกไงครับนะครับรีดน้ำมันออกข้างในนะครับเพื่อจะหลอกตาว่าเฮ้ยเก่านะเก่านะนะครับแต่จริงๆมันนะครับเราต้องย้อนถามความคิดเห็นนะครับว่าเพื่อนๆพี่มองรักเนี่ยเขาลงรักเพื่ออะไร นะครับอันนี้ถามตัวเองก่อนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมัน หลักการแบบพระพุทธคำสอนต่างๆมันมีเหตุและผลนะครับเนาะเขาสอนในเชื่อในเหตุและผลทำดีได้ดีถูกไหมครับเหตุและผล เหตุคือทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่วถูกไหมครับ เหตุและผลนะครับอันนี้คือ เหตุที่เขาลงรักคืออะไร ถามก่อนถูกไหมครับรักษาสภาพของสิ่งนั้นไงครับนะครับแล้วตัวมันแห้งจะตายอย่างนี้แล้วนะครับมันจะไปรักษาอะไรอ่ะ ถูกไหมครับ นะครับจริงๆหน้าที่ของรักมันไม่จำเป็นต้องแห้งนะครับมันจะแห้งโดยธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับ นะครับมันดูมันจริงแต่มันเห็นไหมครับมันแห้งนะครับเห็นไหมครับ คือมันไปตามกาลเวลาของมันนะครับเนาะ เหมือนง่ายๆเหมือนเราไหว้หิ้งพระนะครับผลไม้สมมุติว่าเราไม่ได้ลาลงแล้วกันนะครับเนาะรอบหนึ่งก็อาทิตย์กว่านะครับเนาะ นะครับปล่อยไว้นะครับอาทิตย์กว่ามันจะขนาดไหนนะครับกับ เอาลูกแอปเปิลแล้วกันนะครับแอปเปิลวางไว้หิ้งพระนะครับอาทิตย์หนึ่งไปดูมันก็ได้ขนาดไหนนะครับเนาะ เดือนหนึ่งมันได้ขนาดไหนลองคิดภาพนะครับเนาะ ความชื้นข้างในมันยังอยู่มันไม่นะมันไม่ได้แบบ เพราะมันไปตามกาลเวลาครับมันไม่ได้ไปฟืดไปนะครับแล้วลองเอาแอปเปิลลูกนั้นไปใส่ตู้ไมโครเวฟนะครับแล้วอบดูนะครับ มันต่างกันแน่นอนไม่มีนะเหมือนเราไปเร่งมันนะครับเราไปเร่งปฏิกิริยามัน จะเร่งให้น้ำมันออกมานะครับมันต่างกันแน่นอนนะพี่นะเห็นไหมครับ <coughs> หน้าที่เขาคือนะครับเนาะ รักษาสิ่งที่เขาลงรักข้างในนะครับนะมันก็ต้องมันนะครับเห็นไหมครับ เพื่อที่ข้างในแบบเก็บความชื้นเก็บต่างๆไว้ได้นะพี่นะ อย่างเงี้ยนะครับแห้งนะครับเนาะเห็นไหมครับแห้งเชือกมันจะรักษาได้ยังไงถูกไหมครับ อย่างเงี้ยคือเร่งนะพี่เร่ง ให้มันแห้งให้มันดูเก่า นะครับเหมือนย้อนแอปเปิลลูกเมื่อกี้นะครับที่เข้าไมโครเวฟนะครับเขาจะหลอกมันไว้พี่ครับว่าเอ้ย ไอแอปเปิลลูกนี้นะครับมันเอาวางไว้2 เดือนแล้วนะเห็นไหมมันแห้งเลยอะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะครับเนาะกับวางไว้แบบตามสภาพบรรยากาศตามปกติมันมีความต่างนะผิวมันจะไม่เหมือนกันนะครับมันแห้งจัดกับ มันยังมีจุดที่มันชื้นๆอยู่นะครับเนาะ เพราะถ้าใส่ไมโครเวฟมันเลือกไม่ได้วันนี้นะว่าจะให้มันชื้นตรงนั้นมันแห้งตรงนี้ มันไม่ได้นะครับแต่ธรรมชาติสรรสร้างก็คือนะครับจุดนี้มันน้ำมันเยอะหน่อยมันแห้งช้าหน่อยนะอันนี้มันห้ามน้ำน้อยหน่อยมันก็แห้งเยอะหน่อยมันจะเป็นแบบ เหมือนชั้นที่ผมให้ดูนะครับเนาะไขขาวเนี่ยนะครับมันจะมีการไล่ลำดับเขาเรียกการไล่ลำดับแล้วกันนะพี่นะประมาณนี้นะครับผมนะ ก็โอเคนะเพื่อนๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่เช่นเคยนะครับที่แวะรับชมนะครับเนาะ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ ฝากนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ